คนชอบคิดว่าพวกเราอ่ะหารักแท้ยาก อยากจะให้เห็นคอนเทนต์ของเพจ SPECTRUM ที่สัมภาษณ์คู่ชีวิต แอล จี บี ที คิว อ่ะได้เห็นว่าแบบคนข้ามเพศสามารถแบบว่าเจอรักแท้ได้
การเหมารวมค่ะ แอล จี บี ที คิว หรือ Transgender บางคนทำผิด เขาก็จะเหมารวมว่า Transgender เหล่านี้ก็จะเป็นเหมือนกันหมด เนี่ยเป็นสิ่งที่หลาย ๆ คนมักจะเข้าใจผิด แล้วก็ทำให้สังคมอ่ะไม่ไว้ใจหรือน่าเชื่อถือในตัวเรามาก
พวกเราอะค่ะขอความ extra จากสังคมจากโอกาสหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่าง พวกเราไม่ได้ขอความ extra เลยค่ะ พวกกลุ่ม แอล จี บี ที คิว พลัส เนี่ยขอความเท่าเทียมที่เท่ากันบนพื้นฐานของความเป็นมนุษย์เท่านั้นเองค่ะ
คือคนคิดว่าคนที่เป็นอ่ะหนึ่งเลยคืออ้องเออหรือไม่ก็เป็นพิการตั้งแต่กำเนิดอะค่ะเขาคิดว่าเราเป็นคนพิการเขาก็เลยคิดว่าเราเป็นคนข้ามเพศค่ะ
พอเป็น แอล จี บี ที แล้วเราจะต้องแบบบ้า straight หรือแบบบ้าคลั่งกับความรักของผู้ชายอะไรแบบนี้ส่วนตัวเลยคิดว่าแบบอันนี้เป็นสิ่งที่หลาย ๆ คนชอบมองผิดค่ะ
การเป็นกระเทยเนี่ยต้องเป็นคนไม่ดี ต้องเป็นคนแรง ต้องเป็นคนที่แบบก้าวร้าวหรือเสียงดังอะค่ะ แต่ความจริงคือไม่เลยแบบหลาย ๆ คนนะคะแบบนิสัยดีอัธยาศัยดี พูดคุยวาจาหรืออะไรต่างๆอะค่ะ เป็นมิตรกับทุกคนมากค่ะ
เราอาจจะแบบว่าเป็นคนที่ร่าเริงสนุกสนาน enjoy กับเพื่อนๆ แต่บางคนคิดว่าเราเป็นตัวตลก ซึ่งจริงๆ แล้วเราต้องการความเฮฮาสนุกสนาน อย่าเรียกเราว่าเราเป็นตัวตลกเลย มันรู้สึกแจ๊บอะมันจี๊ดอะเออ